อ่าอ่าอ่า <coughs> แจ้งข่าวไปยังคนที่เพิ่งจะปีนกำแพงเมืองจีนแบบดิฉันนะคะ แต่ว่านี่ในฐานะของรุ่นพี่ที่ปีนมาก่อน เริ่มปีนจากเรื่องจันทราอัสดง แล้วมีความรู้สึกว่าแนะนำไปหลายรอบแล้วว่าอ่ะจันทราอัสดงเสร็จปุ๊บต่อด้วยครึ่งทางรักเธอตับเธอจะได้รับการเยียวยา ซึ่งได้ยินมาว่ามีหลายคนมากนะคะ ที่โดนตกจากคลิป TikTok ของดิฉัน ก็ไปดูซีรีส์จันทราอัสดงตามดิฉัน ซึ่ง แน่นอนค่ะ มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เพราะ พระเอกนางเอกก็ดีงามเหลือเกิน แต่ซีรีส์เรื่องครึ่งทางรักเนี่ยมันก็เป็นมิติใหม่ของฉัน แล้วฉันก็รู้สึกว่ามันเยียวยาได้หนึ่งนะ เรื่องราวที่มันพาไปเนี่ย มันไม่มีการเดินทางแบบต้วมเตี้ยม บอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่พระเอกแอบรักนางเอก แล้วพอมาเจอกันเนี่ย เส้นทางของการพบเจอกันและความสัมพันธ์มันมีการพัฒนาเว้ย แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้ได้ว่าเขายังรักกัน เขามีใจให้กัน ตัวนางเอกก็มีใจให้พระเอก ความฉลาดของคนเขียนบทคือ มันเอาความรู้สึกของคนน่ะ เกี่ยวร้อยไปเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่มดีกรีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนมันมีบางตอนที่ทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าโอเค ไอ้ที่พระเอกเคยบอกไปแต่แรกว่าพระเอกแอบรัก นางเอกเองก็ชอบพระเอกเหมือนกัน มันเลยทำให้คนยังอยู่ต่อที่แบบไม่ได้ต้องมานั่งลุ้นพระรองอะ ไม่ได้ต้องมาเหมือนแบบพล็อตบางเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยหรือว่านางเอกจะมีใจให้พระรองก่อนไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องไม่ต้องแวะซอยใดๆ ตรงไปเลยค่ะ ไม่มียูเทิร์นด้วย แล้วที่สำคัญคือพอถึงฉากที่เขาแบบเจอกัน บอกรักกัน ตกลงเป็นแฟนกัน ก็ love scene ไปเลยจ้ะแม่ แล้วพอเป็น love scene ปุ๊บอะ มันคือครึ่งเรื่องเองอะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากลุ้นต่อว่า ถ้ามันพาเรามาถึงจุดที่มันหลายคนบอกว่ามันเป็นไคลแม็กซ์ขนาดนี้แล้วแต่มันยังไม่ไคลแม็กซ์มันยังไม่จบ แล้วเรื่องมันจะเดินไปถึงไหนวะ การเดินทางของบทแล้วก็รวมไปถึงการแสดงของตัวละครอ่ะ มันทำให้เรามีความสุขกับการดู เพราะ มันทำให้เราได้เห็นความน่ารักของพระเอกนางเอกที่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นชั้นที่ชีวิตจริงคบกันแล้ว แต่ว่าที่ทำงานมันยังไม่สามารถบอกใครได้อ่ะ แล้วมี moment ที่เหมือนแบบแอบส่งสายตากัน แอบแบบเข้ามาจับมือกัน จะจุ่มส่งจุ๊บกันอะไรอย่างเงี้ยเธอแล้วมันดูแบบมันดูน่ารักอ่ะ แล้วด้วยความที่ซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมีความเป็น comedy อ่ะ พระเอกก็เล่นดีดี นางเอกก็เล่นเก่งเก่งคือแล้วมันรับส่งกันดีมากอ่ะ ซึ่งมันน่ารักมาก เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ใครที่กำลังปีนกำแพงเมืองจีนอยู่แล้วรู้สึกท้อแท้ถดถอยกับชีวิต สละเวลาจ้ะ สละเวลามาให้ครึ่งทางรักก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นต่อๆไปเนี่ยค่อยว่ากันทีหลัง โอเคไหมจ๊ะ มันดีเนี่ยทำงานมาวันนี้เหนื่อยพอได้ดูเรื่องนี้แล้วฟินล่ะ